เมื่อถึงตอนนี้นะครับผมจะต้องมาตอบคำถามของคุณแล้วว่าสัญญาเช่าของคุณนั้นเป็นดำเนินงานหรือการเงินนะครับ สัญญาเช่าซื้อเนี่ยนะครับ เป็นดำเนินงาน หรือการเงิน ถ้าเกิดผมบอกว่าเป็นสัญญาเช่าดำเนินงานก็จบเลยเพราะว่าที่คุณถามว่าจะต้องบันทึกราคาทุนเท่ากับเท่าไหร่นั้นก็ห้ามบันทึก และเมื่อคุณไม่บันทึกคุณก็ไม่มีสิทธิ์คิดค่าเสื่อมราคาดังนั้น ก็ไม่ต้องตอบอะไรเลยนะฮะถ้าเกิดมันเป็นดำเนินงานแต่ถ้าเกิดมันเป็นการเงินเนี่ย ผมจะต้องตอบว่า ราคาทุนของคุณเท่ากับเท่าไหร่ และค่าเสื่อม ราคาต่อปีนั้นเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเกิดผมตอบว่าเป็นสัญญาเช่าทางการเงินผมจะมีสิทธิ์ได้ตอบราคาทุนและค่าเสื่อมราคาด้วยซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วนะครับสัญญาที่เราเช่าซื้อกันอยู่ในปัจจุบันนี้มักจะเป็นสัญญาเช่าทางการเงิน คำว่าทางการเงินก็คือมีการโอนกรรมสิทธิ์ในตัวสินทรัพย์นั้นให้กับผู้เช่าซื้อเมื่อจ่ายงวดสุดท้ายครบนั่นเองนะฮะดังนั้นผมจะสมมุติว่าสัญญาเช่าของคุณนั้นเป็นสัญญาเช่าทางการเงิน เพราะเหตุผลข้อที่1คนทั่วไปมักไปเช่าแล้วเป็นสัญญาเช่าทางการเงินและ2ถ้าเป็นสัญญาเช่าทางการเงินผมจะได้มีสิทธิ์อธิบายต่อไปว่าราคาทุนเท่าไหร่และค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่นะครับสรุปผมจะสมมุติว่าของคุณเป็นสัญญาเช่าทางการเงินนะครับ ที่สมมุติก็เพราะว่า คุณไม่ได้ให้ข้อมูลผมมาครบนะฮะคุณให้แค่นี้ผมก็จะเดา เพื่อได้มีสิทธิ์ตอบคำถามของคุณแล้วกันนะครับ คราวนี้ มาเข้าสู่คำตอบนะฮะคุณถามว่า ราคาทุนของคุณนั้น ที่เป็นตัวสินทรัพย์ที่จะต้องแสดงในงบแสดงฐานะการเงินนั้น รถยนต์ของคุณจะต้องแสดงด้วยมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่ผมจะ ตอบเนี่ยนะครับ ผมจะขอสมมุติข้อมูล อีกข้อมูลหนึ่งขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าคุณให้ข้อมูลมาไม่ครบข้อมูลที่ผมจะสมมุติให้ก็คือว่า ราคา ยุติธรรม หรือราคาตลาดของสินทรัพย์ ที่คุณไปเช่าซื้อมานะตอนแรกเนี่ยนะฮะ มันมีมูลค่า 500,000 แล้วกันนะครับผมสมมุติว่ามันมีมูลค่า 500,000 คุณไม่ได้บอกราคายุติธรรมของสินทรัพย์นั้นมาให้กับผม ผมจะสมมุติว่ามันมีราคา 500,000 นะครับอันนี้ผมสมมุติขึ้นมา เพิ่มเติมนะครับ คราวนี้ข้อมูลของคุณนั้นมีอะไรบ้างฮะ จ่ายเงินดาว 100,000 บาทอันนี้คือข้อมูลที่คุณบอกผม ผ่อน งวด ละ 9,000 บาท 5 ปีครับ คุณให้ข้อมูลผมอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะเอามาใช้ในการ ตอบคำถามของคุณนะครับว่าราคาทุนเท่ากับเท่าไหร่ ผมก็จะ นำ ข้อมูลดังกล่าวนะครับมาแสดงเป็นตัวเลขโชว์ก่อนนะครับเริ่มต้นเลยผมอยากจะรู้ว่า เงินที่คุณจะต้องจ่ายไปทั้งสิ้นในการได้มาซึ่งรถยนต์นั้นจ่ายไปทั้งสิ้นเท่าไหร่นะฮะหัวข้อนี้ก็คือ เงินที่จ่ายทั้งสิ้น จะต้องรู้ก่อนว่า ภาระของคุณที่คุณจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเลยนั้นเท่ากับเท่าไหร่ เงินที่คุณจ่ายทั้งสิ้นนั้นจะมีอะไรบ้างครับ เงินที่คุณจ่ายทั้งสิ้นนั้นก็จะมี เงินดาวที่คุณจ่าย คุณจ่ายเงินดาวไป 100,000 บาทเป็นเงินก้อนเดียวเลยนะครับ คุณจ่ายเงินดาวไปแล้วแถมคุณจะต้องผ่อน เป็นงวดงวดละ 9,000 บาท งวดละ 9,000 9,000 ทุกๆเดือน 1 ปีมี 12 เดือนดังนั้นผมคำนวณเป็นปีแล้วกันนะครับ 9,000 จ่าย 12 เดือน ในวงเล็บนี้ก็คือ 1 ปีจะต้องจ่ายเท่าไหร่และคุณผ่อน 5 ปีก็คูณ 5 ครับ ก็เป็นเงินที่คุณจะต้องผ่อน 5 ปีนะครับ เอา 9,000 คูณ 12 นะครับ จะได้เท่ากับ 108,000 บาท นะครับตรงนี้นะครับเท่ากับ 108,000 บาท และเอา 108,000 บาทคูณ 5 ครับ จะได้กับ 540,000 คราวนี้ก็จะได้คำตอบแล้วฮะว่าภาระ ที่คุณจะต้องจ่ายเงินทั้งสิ้นเลยนะฮะ เป็นเงินเท่าไหร่ก็คือเป็นเงินเท่ากับ 640,000 ครับ ภาระของคุณเนี่ยนะครับ 640,000 คุณจ่ายไปแล้ว100,000ก็เหลืออีก 540,000 ที่คุณจะต้องผ่อนนะครับดังนั้นเงินที่ต้องจ่ายทั้งสิ้นก็คือ 640,000 นะครับคราวนี้เวลาเรารู้แล้วว่าภาระมันมี 640,000 มันจะต้องเอาเงินที่จ่ายทั้งสิ้นไปเปรียบเทียบกับราคายุติธรรมจริงๆก็คือราคาที่เกิดคุณไปซื้อสดนั้นมันจะมีราคาเท่าไหร่ ก็เปรียบเทียบกับราคาซื้อสดณวันที่ทำสัญญาเนี่ยไอ้คำว่าซื้อสดก็คือราคายุติธรรม คือถ้าเกิดคุณมีปัญญาจ่ายเงินสดเลยเนี่ยนะครับมูลค่าของมันจะราคาเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้ก็คือ มูลค่าของมันก็คือ 500,000 ครับ ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินสดเลยเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เสีย ดอกเบี้ยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดคุณจ่ายสดเลยคุณก็จ่ายแค่เพียง 500,000 แต่ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายสดคุณต้องจ่ายถึง 640,000 คราวนี้วิธีการก็คือนะครับให้คุณเอาตัวเลข2ตัวเลขนี้มาเปรียบเทียบกันครับ เงินที่คุณจะต้องจ่ายทั้งสิ้นกับเงินที่คุณถ้าจ่ายสดเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกัน มันก็จะมีผลต่างนะครับอยู่เท่ากับ 140,000 บาท ผลต่างนี้คุณพอเดาได้ไหมครับว่าผลต่างตรงนี้คืออะไร ก็ส่วนที่มันจ่ายเกินกว่ามูลค่าที่เป็นราคายุติธรรมมันก็ต้องเป็นตัวดอกเบี้ยนั่นเอง ถูกไหมครับ ที่คุณจ่าย งวดละ 9,000 9,000 เนี่ย ใน 9,000 เนี้ยนะครับจะมีดอกเบี้ยบางส่วนอยู่ในนั้นด้วยทุกๆเดือน ใช่ไหมครับดังนั้นไอ้ผลต่างระหว่าง จ่ายสดกับจ่ายที่ผ่อนจ่ายเนี่ยมันจะเป็นผลต่างเราเรียกว่าดอกเบี้ยนะครับเราเรียกว่าดอกเบี้ยจ่าย และถ้าเกิดมันเป็นดอกเบี้ยจ่ายที่มันมีการจ่ายเกินกว่า1ปีคือมันเป็น ระยะยาวคือการจ่ายนั้นมันจ่ายเกินกว่า1ปีเนี่ย เราจะต้องทยอยตัดจ่ายมันในอนาคตเราจะเรียกดอกเบี้ยจ่ายนั้นว่าดอกเบี้ยจ่ายรอตัดบัญชีครับ เราจะเรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายรอตัดบัญชีนะครับคือเราจะบันทึกมันเอาไว้แล้วเราก็ทยอยล้างมันออกไปเพื่อบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายรอตัดบัญชีนั้นถือเป็นบัญชีหมวดสินทรัพย์ ถือเป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทยอยบันทึกล้างสินทรัพย์เพื่อบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าบันทึกบัญชีอย่างไรคราวนี้ก็ให้รู้ concept กันก่อนนะครับว่าตอนนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับว่า คุณเนี่ยจ่ายเงินสูงกว่าด้วยตัวดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ คราวนี้เวลาลงบัญชีนะครับ นักบัญชีจะต้องมีการลงบัญชีด้วยนะฮะผมก็จะมา อธิบายการลงบัญชีให้กับคุณนะครับบางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจหลักการบัญชีว่าเดบิตเครดิตอะไรนะฮะแต่สำหรับบางคนที่เขาเรียนบัญชีมาเขาอาจจะพอเข้าใจได้บ้างดังนั้น คลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับคนที่เรียนบัญชีด้วยนะครับ เวลาที่ เราไปซื้อสินทรัพย์มาจะต้องบันทึกบัญชีนะครับ ก็ณวันที่ซื้อเลยนะครับ ผมจะสมมุติณวันที่ซื้อมา วันที่ซื้อมาเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องบันทึกสินทรัพย์เป็นของคุณเพราะว่ามันเป็นสัญญาเช่าทางการเงินเมื่อเป็นสัญญาเช่าทางการเงินความเสี่ยงและผลตอบแทนเนี่ย มาเป็นของผู้เช่าแล้วดังนั้นสินทรัพย์จะต้องถูกบันทึก เมื่อสินทรัพย์ถูกบันทึกก็แปลว่าคนเช่าจะต้องเดบิตสินทรัพย์เพราะว่าสินทรัพย์เพิ่มอยู่ด้านเดบิตก็ต้องเดบิตสินทรัพย์เรียกว่ารถยนต์ครับ และรถยนต์ก็คือราคาทุนของสินทรัพย์เนี่ยนะครับที่คุณถามผมเนี่ยว่าจะบันทึกด้วยมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ผมจะตอบตอนนี้เลยนะครับว่าราคาทุนของสินทรัพย์จากการเช่าซื้อนั้น จะไม่รวมดอกเบี้ยในการผ่อนในแต่ละงวดดังนั้นเราจะถือว่าราคาทุนมันก็คือราคาที่ไม่รวมดอกเบี้ยครับ ราคาที่ไม่รวมดอกเบี้ยก็คือราคาที่ถ้าเราซื้อสดมันมีมูลค่า 500,000 นั่นเองนะครับดังนั้นเราจะเดบิตรถยนต์ด้วยราคาทุน 500,000 บาทครับ ให้คุณทราบแล้วตอนนี้นะครับว่า มันคือราคาที่ไม่รวมดอกเบี้ยนะครับ ต่อไปนะฮะ นักบัญชีเมื่อได้รถยนต์แล้วนักบัญชีบอกว่า ต้องจ่าย เงินดาวด้วยเงินดาวทำให้ คนซื้อนั้นจะต้องมีเงินสดลดลงเพราะว่าจ่ายเงินดาวเงินสดก็ลดลงเงินสดลดลงก็คือ เครดิตเงินสดนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะเครดิตด้วยเงินสดครับ ก็คือมูลค่าของเงินดาวนะครับดาวไปเท่ากับ 100,000 บาท ต่อไปนะครับ ผมบอกว่ามันจะมีผลต่างเรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายรอตัดบัญชีนะครับและผมบอกว่าถือเป็นสินทรัพย์ตั้งเป็นสินทรัพย์เอาไว้ก่อนก็แปลว่าเรามีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเมื่อมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นก็จะต้องเดบิตนั่นเองดังนั้นเดบิตตัวนึงก็คือดอกเบี้ยจ่าย รอตัด บัญชี ด้วยมูลค่า 140,000 นะครับ คือเราไม่เอา 140,000 ไปรวมเป็นราคาทุนของสินทรัพย์ แต่เราจะแยกมันออกมาเรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายรอตัดบัญชีนะครับ คราวนี้ เราเป็นนักบัญชีเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าตามหลักบัญชีแล้ว ยอดรวมด้านเดบิตกับเครดิตจะต้องเท่ากันนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเท่ากัน แต่ตอนนี้มันไม่เท่ากันครับ เราก็หาผลต่างครับ การหาผลต่างก็คือการเอายอดรวมด้านเดบิตลบกับด้านเครดิตนะครับ ด้านเดบิตมีเท่ากับ 640,000 ลบด้านเครดิต 100,000 ก็เหลือ 540,000 ดังนั้นผลต่างคือ 540,000 มันจะต้องมีชื่อบัญชีใดบัญชีหนึ่ง ที่อยู่ทางด้านเครดิตด้วยยอด 540,000 เพื่อให้สองข้างมันเท่ากัน คราวนี้เราก็จะต้องเดาแล้วว่าชื่ออะไร เมื่อของมันมีมูลค่าถึง 640,000 ที่เราจะต้องจ่ายเงินในอนาคต แต่ว่าเราจ่ายเงินดาวไปแค่เพียงแสนเดียว ดังนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องมีภาระอีก 540,000 ใช่ไหมครับ ที่จะต้อง ผ่อนจ่ายในแต่ละงวดต่อละงวด การที่เรามีภาระที่ต้องจ่ายในอนาคตนั้นก็แปลว่าเรามีเจ้าหนี้เกิดขึ้นจากการไปเช่าซื้อนะครับ เจ้าหนี้เกิดขึ้นก็แปลว่าเจ้าหนี้เพิ่มขึ้น เจ้าหนี้เพิ่มขึ้นอยู่ทางด้านเครดิต ดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือ เจ้าหนี้นั่นเองครับ เจ้าหนี้เช่าซื้อ อีก 540,000 นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคือการบันทึกบัญชีตอนที่ไปเช่าซื้อสินทรัพย์ ซึ่งเป็นการเช่าซื้อทางการเงินนะครับ เรามีเจ้าหนี้จริงหรือไม่ 540,000 ลองดูนะครับ ราคาของมันที่เราจะต้องจ่ายทั้งสิ้นเนี่ยคือ 640,000 ใช่ไหมครับ เราจ่ายดาว ไปเท่ากับ 100,000 ดังนั้นภาระหนี้สินของเราเนี่ยก็คือ 540,000 ไอ้ 540,000 เนี่ยคือภาระ เมื่อมันเป็นภาระมันก็เรียกว่า เจ้าหนี้นั่นเองนะครับ